สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะครับได้มีโอกาสไปซื้อตัวหมูสเต็กคุโรบุตะมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อหมูที่หมักมาแล้วนุ่มๆนะครับ พร้อมทำได้เลยนะครับ เป็นส่วนที่ติดกระดูกนะครับ ที่เขาขายในร้านสเต็กทั่วไปเลย1ซอง79 บาท แต่ว่าซื้อมา1แถม1เราเริ่มกันเลยนะครับ จะใช้กระทะนี้ในการ ย่างนะครับ ในการจี่ลงไปนะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็จะคีบหมูลงไปย่างนะครับ ในข้างซองระบุไว้ว่าให้ย่าง 5-10 นาทีนะครับ ซึ่ง5 นาทีก็น่าจะเป็นฝั่งหนึ่ง อีก 5 นาทีก็น่าจะเป็นฝั่งที่2เนาะ พลิกด้านกลับไปกลับมาเนาะ ก็เดี๋ยวจะจับเวลานะครับ คราวนี้เรามาแผ่ออกด้วยนะครับ บางทีเขาจะพับซ้อนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2ลงไปเลย แผ่ออกแล้วก็เริ่มจับเวลา 5 นาที แต่เทคนิคที่ผมจะใช้ก็คือจะใช้ฝา ที่เป็นฝาหม้อนะครับ มาปิดไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ อบเขาเล็กน้อยนะครับ ไม่ให้แห้งจนเกินไปนะครับ ปิดไว้แล้วก็จับเวลา พอครบเวลานะครับ เราก็จะมาดูว่าข้างในเป็นยังไง จริงๆข้างในยังไม่สุกหรอกแต่ด้านเราจะพลิกด้านไปเลยแล้วกัน เราพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ นี่แล้วก็พลิกแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมจับเวลาด้านนี้อีก 5 นาทีแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เมื่อครบเวลานะครับ จะทำการเช็คสุกเล็กน้อยนะครับ เช็คสุกที่จะใช้ก็คือจะคีบเนื้อขึ้นมาแล้วก็ใช้กรรไกรตัดตรงกลาง แต่ถ้าเอาชัวร์เลยนะครับทำขายที่ร้าน ใช้เวลา 13 นาทีนะครับสำหรับการทำขายที่ร้านนะครับ เอาสุกชัวร์ๆเรามาดูข้างในตัวนี้นะครับ นี่คือสีขาว นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่สุกเรามาดูชิ้นนี้กัน ซึ่งจะหนากว่าชิ้นแรกเล็กน้อยนะครับ ตัดปุ๊บลงไปดูอ๋อยังแดงชมพูอยู่ อันนี้เราจะยังไม่เอาขึ้นนะครับ เราจะไม่รับประทานหมูดิบนะครับ เราจะต้องทำให้สุกอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ ก็จะเปิดเพิ่มอีก3 นาทีแล้วกันจับเวลาไป ก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นการอบเขาให้สุกข้างในเนี่ยครบ3 นาทีแล้วเปิดมาโอเคสุกแล้ว แล้วเราจะทำการจัดจานเลยนะครับ คีบไว้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะกินอย่างนี้ก็จะเลี่ยนเกินไปนะครับ เรามาดูเครื่องเคียงเขาดีกว่า วันนี้จะใช้เป็นกะหล่ำปลีนะครับ และคู่กับตัวแอปเปิลแอปเปิลจะไม่ปอกเปลือกนะครับ จะล้างอย่างดีแช่เกลือแล้วก็ล้างอย่างดีนะครับ จากนั้นก็จะเอามาใส่ในนี้เลย เครื่องปรุงมี2อย่างที่จะใส่นะครับ เราจะปรุงเขาให้มีรสชาติขึ้นมานิดนึงก็คือมีเกลือ และน้ำมันงานะครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับ น้ำมันงาอาจจะตามชอบได้แต่ว่าผมก็แนะนำว่าใส่นิดเดียวดีกว่า เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมเคล้ากันออกมาทั้งรสเค็มรสหวานรสกรอบของผักกรุบกรอบเข้ากันมากเลย อันนี้ใครยังไม่เคยทำต้องไปลองทำเลยนะครับ เข้ากันดีแล้วเรามาจัดจาน ให้ดูน่ารับประทานกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ เป็นการจัดจานแบบแรกนะครับ มีหมู มีผักเครื่องเคียงนะครับ วางข้างกันแบบนี้เลย แต่ทำกินเองก็อาจจะพิเศษหน่อยเพื่อสุขภาพ เราเอามาใส่ในจานเดียวกัน แบบนี้ก็ได้นะครับ โห น่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าสุดพิเศษกว่านั้น เราทำเป็นสปาเกตตี้ผัดเบคอนนะครับ หรือผัดแฮมก็ได้นะครับ แล้วเอามาวางเคียงกัน โอ้โห เมนูนี้เด็ดสุดยอดอย่าบอกใคร และพบกันกับเมนูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ